สูตรเปิดตาดอกบอกแบบไม่กัก สูตรเปิดตาดอกทุเรียน หลายคนอาจคิดว่า ไปซื้อปุ๋ยบางสูตรมาพ่น แล้วทุเรียนจะออกดอกได้เลย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องนะครับ แต่ปุ๋ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่ช่วยให้ทุเรียนออกดอกได้ดีครับ การที่ทุเรียนจะออกดอกได้นั้น มีเหตุปัจจัยหลักๆอยู่สองอย่าง เกษตรแนวใหม่จะเล่าให้ฟังครับ สูตรการทำดอกทุเรียน แล้วแต่เทคนิคแต่ละสวนอาจจะต่างกันไปนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ สะดวกแบบไหนเอาไปปรับใช้เองนะครับ หนึ่ง การสะสมอาหารที่เพียงพอ สอง ต้นทุเรียนเกิดสภาวะเครียด แต่ไม่ใช่จนเครียดกินเหล้านะครับ ความเครียดสำหรับต้นไม้หมายถึง ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ หรือช่วงอากาศแห้งแล้งปริมาณน้ำน้อย ความชื้นในดินน้อย สังเกตง่ายๆเช่นต้นมะม่วงบ้าน เราจะออกดอกช่วงหน้าแล้งครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า สมัยก่อนไม่เห็นต้องใช้ปุ๋ยยามากมาย ทำไมทุเรียนยังออกดอกได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เพราะหัวใจหลัก ของทุเรียนคือทำดินให้ดี ระบบรากก็จะดีการดูดซึมอาหารดี การสะสมก็จะดีเอง งดน้ำมีความเครียดเล็กน้อยก็เอาดอกได้แล้วครับ แต่ในปัจจุบัน เราปลูกเป็นธุรกิจจำนวนมากขึ้น จึงจำเป็นต้องหาสูตรใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาให้ได้ผลผลิตดีที่สุดครับ เริ่มต้นจากการสะสมอาหาร หนึ่ง ปุ๋ยทางดินจะใช้เป็นสูตรเดียว คือสูตร หนึ่งห้าห้าสองห้า ทุก สามถึงสี่ สัปดาห์ครั้งก็ได้ แต่บางคนอาจจะใช้เป็น สูตร แปดสองสี่สองสี่ ช่วงทำใบที่สอง เสริมเข้าไป แต่หากกังวลว่าจะมีการตกค้างของฟอสฟอรัสมากเกินไป สามารถใช้เชื้อไมคอไรซาผสมปุ๋ยอินทรีย์หว่านรอบทรงทุ่มเพื่อสลายฟอสเฟตได้เลยครับ สอง ปุ๋ยทางใบส่วนมากจะทำ สองถึงสาม ใบ การทำใบหมายถึง การสะสมอาหารตั้งแต่แตกยอดไปจนถึงใบเขียวเข้ม ก็จะเรียกว่า หนึ่ง ใบครับ ใบที่หนึ่งจะเน้นเป็นปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงเช่น สูตร สองศูนย์สี่สี่ แนะนำพ่นตั้งแต่ช่วงที่เป็นใบด่างหรือใบยังไม่กลาง เพราะช่วงนี้ใบจะสามารถขยาย ให้ใหญ่ขึ้นได้อีก ใบที่สองจะใช้เป็นสูตรเสมอ หรือสูตรตัวท้ายสูง เช่น สองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ หรือ หนึ่งสามหนึ่งสามสองหนึ่ง ใบที่สามจะต้องทำใบให้เล็กลง หรือที่เรียกว่ากดใบ แนะนำให้ใบกลางแล้วค่อยพ่น เช่น สูตร ศูนย์ห้าสองสามสี่ พ่น หนึ่งถึงสอง ครั้ง เมื่อทำใบที่สองหรือใบที่สามได้แล้ว เราจะทำการงดน้ำ หรือชาวสวนชอบเรียกว่าอดน้ำ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ให้สังเกตว่าทุเรียนเกิดอาการใบโศก คล้ายๆใบเหี่ยว ถ้าสะสมอาหารมาดีตาดอกก็จะเริ่มมา สังเกตที่ท้องกิ่งจะเป็นลักษณะปูดนูนออกมา ก็เริ่มทยอยให้น้ำได้ ช่วงนี้จะเรียกว่า ช่วงไข่ปลาตาปู ให้พ่นสูตร หนึ่งสามศูนย์สี่หก เพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างตาดอก สูตรนี้จะช่วยลำเลียงธาตุอาหารที่สะสมที่ใบมาที่ตาดอกได้เป็นอย่างดี ข้อเน้นย้ำสำหรับการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ ต้องให้ตาดอกมาก่อนแล้วค่อยพ่นนะครับ ถ้าพ่นก่อนอาจจะได้ตาใบแทน หลังจากที่ทุเรียนติดดอกมาถึงช่วงมะเขือพวงเล็ก สามารถพ่นแคลเซียมโบรอนได้เลยเพื่อให้ขั้วดอกเหนียว ข้อมูลการสะสมอาหาร เพื่อทำดอกทุเรียนเบื้องต้นแบบคร่าวๆครับ หมายเหตุ สูตรนี้สำหรับทางภาคใต้ อาจจะต้องไปปรับใช้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าภาคอื่นครับ หากข้อมูลเป็นประโยชน์แชร์เก็บไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ